มากับเจ มาไหน ตั้งจะพาลุยตลอดไม่หวั่นไหววันแม้จะไกล แค่ไหน ก็ไปได้ทุกหมาย มากับเจ มากับเจ ฟิชชิ่งคลับ มากับเจ บอกเลยลุยสุดทุกทางจะแดด จะแดดจะร้อนก็ไม่เคยจะยอมท้อคอยได้ดังตั้งใจที่มุ่งมั่น ขอแค่ได้ ว่าได้อัด ได้เยอะได้เห็นกันโค้งก็พอใจมากับเจ
สวัสดีครับมากับเจ ฟิชชิ่งคลับนะครับ วันนี้เรามาอยู่แพภัณฑิลานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูห้องแพนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ห้องแอร์นะครับ สบายเลยครับ เจ้าของใจดีด้วยนะครับ เป็นกันเองครับ ถามไวตอบไวมากครับ ครับ บรรยากาศแพนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ลงเบ็ดเลยครับเพิ่งมาถึง ตอนบ่าย 3 โมงครับ เอาตัวเองก็เอาด้ามมาใส่ดิ เออ ด้ามวางนู่นเลยไป เออแหละ ขอมันตึงๆ นั่นแหละ ปิดหน้ารอด
มาทางไหนไปทางขวา
ใช่ โอ้โห
โอ้
สวยๆมาแล
ใหญ่กว่าเก่าหน่อยนึงนะคะ
้ ว โอ้ตีไกลๆเริ่มมีไซส์ขึ้นแล้วนะครับ ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ นั่นกินแล้วกินแล้วกินแล้ว ซับ <laughs> น่าบอกแล้วลงไปกินเลยที่เนี่ย ปลามันดุจะตาย ได้ตัวเปล่า
อยู่ ได้อยู่ โอ้ปลาทู ได้ปลาทูเอ้ยปลาทูปลาทู
ดูเจ๊นะครับ นั่นแหละ เอาด้ามโฟมอะท้ายมันอะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละถูกแล้ว ตั้งตึงหน่อย กินแล้วมั้งกินแล้ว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 วัด
ได้วะ ยังไม่ได้วางเลย
ยังไม่ได้วางเลยเหรอ
เออ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยยังไม่ได้วางเลย นี่ ไม่ได้วางคันเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ตกอยู่2คันนะครับ ลงน้ำแค่คันเดียวนะครับผมปั้นเหยื่อ สับให้เจ๊ครับ ตกคันเดียวพอครับที่นี่ไม่ต้องเยอะแยะครับ ไม่คิดมากก็น่ามานะครับ แพแอร์ 2,500 บาทแพพัดลม 1,000 เองนะครับ ครับดูเจ๊ตกปลาไม่เป็นยังตกได้เลยนะครับ ขนาดตกปลาไม่เป็นยังตกได้เลยครับ
โอ้ได้ปลาทูอีกแล้วโย ปลาทูอีกแล้วครับปลาทู
ปลาทูอีกแล้ว <laughs> ตีไปไหนไม่รู้กองกันอยู่ตรงเนี้ย
ไปตามภาษา ไปตามภาษา
ใช้อ้วนๆ
พันอีกแล้ว โอ้โห ปลาทู
<laughs> เอาเลยเหรอ
กูเลิกยาจง ลากออกไป ตัวแค่นี้พี่น้องเอ้ยตัวแค่นี้ หลุดแล้วอะอยู่
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ โอ้โห
ว้า ทำไมมันมายันนี่ล่ะ
ก็เขาแค่หย่อนเฉย
โอ้บอกว่า
ๆเออ
กูก็วัดอย่างแรงเลย
เขาหย่อนริมตลิ่งอ่ะ
หย่อนลงเฉยๆก็กินเหรอ บ้าบอ
วัดอย่างแรงเลยเหรอ แต่ปลาเนื้อทอดกรอบอะไร
ปลากระบอกตัวนี้ปลากระบอกนะจ๊ะพี่น้อง
สวัสดีครับเราก็ มาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ เขื่อนกระเสียวแพภัณฑิลานะครับ
น่าจะมาถ่ายตอนตะวันขึ้นนู่น
ครับ ตื่นสายดิโถเมื่อคืนทุ่มหนึ่งก็นอนเลยครับเนี่ยครับตกเบ็ด2คันครับมาเขื่อนมาแพทั้งทีนะครับ เอาเบ็ดมา2คันนะครับตกปลาเล็กนะครับแล้วก็ ตกปลาม้า2คันนะครับ ปลาม้าเมื่อคืนมีลากไปทีนะครับเอาไม่ได้ครับ ลุกขึ้นมาไม่ทันครับ นะครับ ก็อยู่ที่ใช้ครับ ลำบ่มเมียบนครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับ เมื่อวานก็ให้เจ๊ตกไปนะครับเบ็ด2คันครับโหปั้นมือแฉะเลยนะครับ
เจ๊บอกปวดแขนเลยอะ
มา <laughs> หมายนี้ถ้าใครไม่คิดมากนะครับมาพักผ่อนก็ได้นะครับปลากินทั้งวันทั้งคืนนะครับ ดีมากนะครับเจ้าของก็ใจดีนะครับบรรยากาศแพก็ดีห้องนอนก็ดีนะครับห้องน้ำก็ได้อยู่นะครับ ผลงานเจ๊ครับ คนเดียวครับเจ๊ตกคนเดียว เดี๋ยวพาเจ๊มาตกปลาครับใครที่อยากแบบว่าหัดตกหรือว่าพาแม่บ้านมาตกเล่นได้ครับ บอกเลยว่า สนุกไม่มีเหงาแน่นอนครับ งานเจ๊ครับ เจ๊ตกคนเดียวนะครับ2คัน แพภัณฑิลานะครับ โอ้โหวันนี้ผมไม่ได้ยุ่งเลยครับทริปนี้ ได้อยู่ครับโอ้เจ๊สบายมากเลยนี่ฝีมือเจ๊ ครับเดี๋ยวตามดูในคลิปครับว่าเล่นจริงหรือเปล่าวันนี้ผมเป็นเด็กปั้นเหยื่อนะครับโหแพบรรยากาศดีมากเลยครับใครพาลูกพาหลาน พาคนหัดตกปลามาได้เลยนะครับ รับรองไม่มีเหงาแน่นอนครับ